สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูพรพิมลกับรายการภาษาไทย เจ็ด นาทีนะคะ ที่ไม่ เจ็ด นาทีเลยนะคะ วันนี้มาพบกับครูพรพิมลนะคะใน อี พี ที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ วันนี้คุณครูพรพิมลจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับคำพ้องคำพ้องนี้ก็คือคำไวยพจน์นะคะะไปดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเรียนนะคะ คุณครูพรพิมลขอฝากช่อง Facebook ก่อนนะคำกรครูพรฮับนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะครูการ์ตูน Channel นะคะ นักเรียนคะอ่านักเรียนอยากจะเรียนแล้วใช่ไหมถ้านักเรียนอยากเรียนแล้วไปเรียนเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะวันนี้มาพบกับครูเช่นเคยใช่ไหมอ่านักเรียนคะคำไวยพจน์นะคะคำไวยพจน์เนี่ยนักเรียนต้องตั้งใจเรียนเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะทำแบบทดสอบให้ทดสอบในวันจันทร์ถัดไปนะคะนักเรียนคะอ่ะมาเรียนเลยดีกว่านะคะคำไวยพจน์ซึ่งมันจะสอดคล้องกับคำพ้องนะคะอ่ะมาดูดีกว่านะคะที่นักเรียนเรียนมากับคู่ที่คุณครูจะสอนเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ คำไวยพจน์นะคะคำไวยพจน์เนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะพูดง่ายๆเลยคือคำพ้อง นะคะ คำพ้องความหมาย ก็คือความหมายเหมือนกันนั่นแหละนะคะคำไวยพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันคล้ายกันมากใช้ในบริบทต่างๆเรียกอีกหนึ่งอย่างหนึ่งว่าพ้องความหมายการหลากหลายนะคะ ก็จะมีการพ้องรูปกับคำพ้องความหมายและก็การพ้องเสียงใช่ไหมคำพ้องอ่ะปกติเราเรียนมาคือพ้องรูป พ้องเสียง นะคะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือพ้องความหมายค่ะนักเรียนขาเพราะฉะนั้นคำพ้องมีทั้งหมดสามชนิดนะคะสามชนิด มีรูป เสียง และความหมายค่ะจำเอาใหม่นะจำใหม่นะ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำพ้องความหมายก่อนเดี๋ยวเราจะย้อนให้ดูว่าพ้องรูปพ้องเสียงเป็นยังไงนะคะ ความหมายตามพจนานุกรมที่เขาบอกไว้เนี่ยนะคะในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เขาบอกว่าคำที่เขียนต่างกันแต่มีความหมายเหมือนกันนะคะหรือใกล้เคียงกันมากเช่นมนุษย์คนบ้านกับเรือนรอและคอยป่ากับดงอย่างเงี้ยมีความหมายคล้ายๆกันเลยนะคะเอามาดูต่อค่ะ ประเภทของคำไวยพจน์นะคะนะก็คือมีสะมีสามชนิดนะคะก็คือ คำพ้องนั่นแหละนะคะพ้องรูป พ้องรูปคือมีการเขียนเหมือนกันความหมายเหมือนกันนะคะออกเสียงต่างกันก็ได้เช่น เพลาหรือเพราพ้องรูปเขียนเหมือนกันเลยเช่น สระ กับสะ นะคะคำหนึ่งอ่านว่าสละ ถูกไหมอีกคำหนึ่งอ่านว่า สะสละก็คือสละที่อ่าสระอะสระอาสระอีสระอีแต่สะอันนี้ก็คืออะไรลูกสระน้ำ นะคะอันนี้ก็เป็นเพลา กับเพลาเพลาคือที่สอดเอ่อเอ่อดุมเกวียนแต่เพลา นะคะหรือว่าเพลาขอโทษนะเพลานี่หมายถึงการเวลาอันนี้ก็คือการพ้องรูป เขียนเหมือนกัน ความหมายต่างกันออกเสียงเหมือนหรือต่างกันก็ได้ นี่คือคำพ้องรูป ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะอ่ะเพลาหรือเพลาสะหรือสละนะเอามาดูต่อไปพ้องรูปไปแล้วก็ต้องเป็นพ้องเสียงค่ะ คำพ้องเสียง แน่นอนเมื่อกี้พ้องรูปรูปเหมือนกันใช่ไหมพ้องเสียงเสียงก็ต้อง เหมือนกันค่ะออกเสียงเหมือนกันเลยแต่แค่ความหมายและเขียนต่างกันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นพ้องอะไรก็แล้วแต่มันจะมีเหมือนกันแค่อย่างเดียวฟังนะถ้าพ้องอะไรก็แล้วแต่เหมือนแค่อย่างเดียวเช่นพ้องรูปรูปเหมือนอย่างเดียวเสียงไม่เหมือนความหมายไม่เหมือนพ้องเสียงเสียงเหมือนอย่างเดียวรูปไม่เหมือนความหมายไม่เหมือนนะคะเช่นพ้องเสียงค่ะคำว่าจันค่ะ จันจันและจันมาดูจันแรกนะคะจันนี้แปลว่าผลไม้หรือผลไม้ที่สุกหอมเหลืองนะจันนี้คือผลไม้ที่มีดอกและมีผลหอมจันอันนี้คือดวงจันทร์หรือวันลำดับที่สองของสัปดาห์คือวันจันทร์จันนี้คือหมายถึงจัญญาความประพฤติจะมีอีกหลายคำเลยค่ะเช่นคำว่าการ การที่แปลว่าสีดำการที่แปลว่าการบ้านการเรือนการที่แปลว่าดอกไม้หรือแปลว่าผู้โทษนะแปลว่าผู้หญิง นะคะหรือการอะไรอีกลูกการที่แปลว่าเวลา อย่างเงี้ยนะคะก็คือคำแบบพ้องเสียงเสียงอ่านเหมือนกันเลยการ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 แต่เขียนไม่เหมือนนะการตัวนี้สะกดด้วยตัวอ่ารอจุฬาการตรงนี้สะกดด้วยตัวรอเรือการตรงนี้สะกดด้วยตัวลอลิงการตัวนี้สะกดด้วยกอานอกานอหนูอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่นะคะนักเรียนค่ะก็คือ คำพ้องเสียงนะคะความหมายต่างเขียนต่างแต่เสียงเหมือนกันนะคะเช่นเดียวคำว่าจันเลยค่ะจัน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  นะคะโอเคนะลูกนะอันนี้คือคำพ้องรูปพ้องเสียงและสุดท้ายที่เราจะเรียนก็คือ พ้องความหมาย นะคะพ้องความหมายก็คือ คำไวยพจน์นั่นแหละ นะคะพ้องยังไง เขียนต่างกัน ต่างรูปต่างเสียงแต่ความหมายเหมือนกันติ๊งติงถูกต้องอย่างเดียวนะคะเอาใหม่ต่างรูปต่างเสียงและความหมายเหมือนนะคะต่างกันอย่างอื่นนะจำเอาไว้นะลูกนะคำพ้องรูปพ้องเสียงพ้องความหมายมันจะเหมือนแค่อย่างเดียวฟังให้ดีพ้องรูปรูปเหมือนพ้องเสียงเสียงเหมือนกันพ้องความหมายความหมายเหมือนกันแค่อย่างเดียวอย่างอื่นไม่เหมือนเลย นะเช่นคำว่า พระอาทิตย์ นะคะ อ่ะ ก่อนที่จะไปพ้องความหมายนะมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือคำที่พ้องทั้งรูป และทั้งเสียงก็มีนะลูกนะอ่ะนักเรียนก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะเอามาดูคำไวยพจน์ของเราดีกว่านะคะอ่ะ พระอาทิตย์นะคะมาดูว่า เหมือนยังไง ตะวันสุริยันสุริยนต์สุริยาอโนไทยแปลว่า ดวงอาทิตย์หมดเลย ตะวันสุริยันสุริยนต์สุริยาอโนไทยแปลว่าดวงอาทิตย์หมดเลยนี่คือคำพ้องความหมายค่ะ รูปเขียนเหมือนกันไหมเขียนเหมือนกันไหมเขียนไม่เหมือนกันเลยสักอันนึงเสียงเสียงเหมือนกันไหมตะวันสุริยันสุริยาสุริยนต์อาจจะคล้ายๆแต่ไม่เหมือนกันเลยนักเรียนจะเห็นได้เลยนะคะว่าต่างรูปต่างเสียงแต่มีความหมายเหมือนกัน คนละห้องคนละชั้นแต่สถาบันเดียว <laughs> เคยฟังไหมคะ <laughs> นะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ นี้ประเภทคำไวยพจน์ชนิดต่างๆอ่ะมาดูที่สำคัญสำคัญที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะนักเรียนคะอันนี้คือพระอาทิตย์ มีอะไรมั่งที่หมายถึงพระอาทิตย์ สุริยะ ทินกรทิวากรทิพากรภาสกรอโนไทยปภากรตะวันและสุริยาทั้งหมดนี้แปลว่าดวงอาทิตย์หมดเลย นะคะนักเรียนคะอันนี้นักเรียนก็จดจำเอาไว้เราจะเจอได้เฉพาะพวกส่วนมากนะในบทประพันธ์วรรณคดีต่างๆเราจะเจอนะคะที่กล่าวถึงพระอาทิตย์หรือบางคนชื่อ คือดวงอาทิตย์เพราะดวงอาทิตย์เป็นแสงที่แรงกล้าและก็มีรัศมีที่โชติช่วงชัชวาลเขาอาจจะเปรียบเทียบถึงแสงสว่างอย่างเงี้ยนะคะชื่อบางคนอาจจะชื่อทิวากรทินกรอะไรก็ว่ากันไปนะคะต่อมาพระจันทร์นะคะพระจันทร์ก็อ่า ที่มีความหมายว่าพระจันทร์ก็มีคำว่าบุหลันเห็นไหมบุหลันลอยเลื่อนบุหลันเป็นคำมาอ่ามีเป็นคำอะไรด้วยชวามาลายูด้วยใช่ไหมนะคะสศิธรสสิเดือน นะคะกษากรโสมรัชนีกรนิสากรและแข คำพวกนี้แปลว่าดวงจันทร์หมดเลยนะคะก็จะเจอบ่อยในพวกวรรณคดีบทประพันธ์ต่างๆนะคะอ่ะมาดูต่อเลยค่ะ อันนี้ครูจะเลือกมาเฉพาะสำคัญสำคัญนะคะอ่ะแม่น้ำ หรือแม่น้ำลำธารหรือน้ำต่างๆนะคะพูดง่ายมหาสมุทรมหาสมุทรอะไรเงี้ยชลาลัยสาครสินธุอ่านว่าสินธุนะคำเนี้ยสินธุนะคะนาทีคงคาอันนบธาราชลทีชลาสายชลทานมหันนบ พวกเนี้ยนะคะก็แปลว่าน้ำไม่หมดเลยนะไปทางแหล่งคงคาไปนาทีไปสาครอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่เลยปลาค่ะ นะคะมีนราศีมีนจำได้ไหมก็แปลว่าปลาราศีปลาคู่มีนมีนาคนชื่อมีนาก็แปลว่าปลาเหมือนกันนะคะแสดงว่าเกิดเดือนมีนา อ่าเป็นราศีปลาปุทุโลมมิตรมัจฉามัสยา วารีชาติอัมพุชาแปลว่าปลาหมดเลยนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะ ที่เราเห็นบ่อยๆอีกก็คือคำว่าเมืองค่ะ นครินทร์ นคร ธานี ราชธานี ธานิน บุรี นครา กรุง พารา บุรินทร์ นคเรศ นักเรียนสังเกตไหมว่าเมืองต่างๆในเอาพูดง่ายๆชื่อจังหวัดแล้วกันจะลงท้ายด้วยคำว่าบุรีเยอะเลยชลบุรี ลพบุรี สุราษฎร์ธานีเนี่ยเมียเห็นไหม อุบลราชธานีเห็นไหม กรุงเทพ กรุงศรีอยุธยา กรุงสุโขทัย นครพนม นครราชสีมา นครศรีธรรมราช นักเรียนเห็นไหมคะ อันนี้คือชื่อของเมือง ก่อนหน้านั้นก็คืออาจจะเคยเป็นเมืองมาก่อนนะคะ ต่อไปคนนะคะ คนก็มีคำไวยพจน์เหมือนกันที่แปลว่าคน มนุษย์ก็แปลว่าคน นระคำนี้ว่านระนะ มานพ ชน บุรุษ นะคะ แล้วก็ อะไรคะ อ่า โทษนะคะ บุรุษนะคะ โอเคค่ะ ผู้หญิงนะคะ เอามาดูผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงมีอะไรบ้าง บังออน แปลว่าผู้หญิง นงพงา นงคราน ดวงสมร อรไทย ดารุณี ยุพดี หรือยุวดีก็ได้นะ ครูยุวดีที่ย้ายไปแล้วอะค่ะ นงเยา การดา กัญญา กันยายนเนี่ย เดือนกันยายนนะคะ เป็นรูปสัญลักษณ์ของผู้หญิงนะคะ สายสมร สตรี อะไรก็แล้วแต่ มีอีกนะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ที่แปลว่าผู้หญิง อันนี้แค่ยกตัวอย่างมาให้ฟังเฉยๆนะคะ อ่ะ มาดูต่อนกค่ะ ที่เราจะแปลว่านกได้ก็มีอะไร วิหก สกุณา สกุณี บุหลง บุหลง บุหรันเนี่ยนะ เป็นภาษาชวามาลายู ทวิต ทวิ ชาชาติ ทิชากร มีคนชื่อทิชากรนะ ปักษา ปักศรีนะคะ วิหก อย่างเงี้ยนะคะ สกุณาอย่างเงี้ย เราใช้บ่อย เราจะเจอบ่อยมาก ปักษา ปักศรี พวกเนี้ยนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ที่แปลว่าช้างค่ะ จำได้ไหม เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังนะ หัตถี ถ้านักเรียนรู้จักคำนี้ นักเรียนจะรู้จักคำว่ายุทธหัตถี ยุทธะแปลว่าการสู้รบ ยุทธหัตถีแปลว่าการใช้ช้างสู้รบ เคยดูเรื่องพระนเรศวรไหมที่เขาเอาช้างชนกันอ่ะ ก็เรียกว่ายุทธหัตถีคือใช้ช้างนะคะ คชาธาน คชิน ดำริ กรี คชะ นะคะ อ่านว่าคชะนะ กุญชร คชา สาร หัสดิน อัยรา กริน หัสดิน คเชน อันนี้แปลว่าช้าง ต่อไปนะคะ ม้า เราก็จะเจอเยอะเหมือนกัน แสะ อัศวะ อาชาในไง เคย อันนี้อาจจะแบบว่าไม่ดีหน่อยนะ อาชาในก็เป็นยี่ห้อเบียร์ใช่ไหมที่เป็นรูปม้าใช่ไหม สินทบ ภาชี อัศวะ อาชา มโนมัย ดุรง อันนี้ก็คือคำไวยพจน์ที่แปลว่าม้านะคะ แปลว่าม้าทั้งหมดเลย ต่อไปนะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ มีคำว่าอะไรมั่ง ราชสีห์ใช่ไหม สิงโตนะ สิงโตมีคำว่าไกรสอน ไกรสอนราชสีห์ อ่าไกสีราชสีสีสีหราชนาฤเคนก็แปลว่าราชสีหมดเลยแปลว่าสิงโตนะคะแล้วก็ลม นะคะมารุตวายโยพระพาย อย่างเงี้ยนะคะเช่นบุตรพระพายนี่หมายถึงใครคะ บุตรพระพายก็หมายถึง เดี๋ยวขึ้นไปป หกเขาจะรู้แล้วนะคะก็คือหนุมานนะคะเป็นลูกของพระพายตัวสีขาวๆอะค่ะนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะที่แปลว่าหัวใจหรือแปลว่าดวงใจก็มีดวงใจมนะคำนี้อ่านว่ามนะนะไม่ได้อ่านว่ามนนะมโน กมลหฤทัยฤดีฤทัยดวงแดดวงหฤทัยเราก็จะเจอในพวกวรรณคดีเยอะแยะเลยเดี๋ยวเทอมสองเราจะเรียนเรื่องวรรณคดีกันทั้งหมดเลยนักเรียนนะอ่ะต่อไปดอกไม้อันนี้เยอะมากบุหงาบุษบงบุษบันพกามาลาพกามาศมาลี สุมาลีสุคันธชาติบุษบาบุปผาบุพชาติอย่างเงี้ยโห จริงๆดอกไม้ไม่มากกว่านี้อีกนะนักเรียนนะคะมาลามาลีอะไรพวกนี้นะคะส่วนมากจะเป็นดอกไม้พื้นฐานนะ เอามาดูต่อนะคะที่เราจะขาดไม่ได้เลยคือมีอะไรอีกมีท้องฟ้า ที่คำพรนภะ หรือนภาพโยมอ่านว่าพโยมนะคำนี้นะคะไม่ใช่อ่านว่าโพยมนะเวหาอัมพรนภาลัยนภานภดลคชนาน อ่า คชนางอย่างเงี้ยก็แปลว่าท้องฟ้าหมดเลยนะคะแม่ครูก็มีคำว่านภาด้วย นะคะชื่อแม่นะคะต่อไปยักษ์นะคะ รามสูรกุมภพันธ์อสุราถ้าเป็นถ้าเป็นยักษ์ตัวเมียเขาเรียกว่าอสุรี ใช่ไหมคะอสูรยักษาราบยักษ์สีนี่ไงที่แปลว่ายักษ์ผู้หญิงยักษินีก็แปลว่ายักษ์ผู้หญิงเหมือนกันนะคะ ราชรถนะคะ ราพนาสูร อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นพวกยักษ์หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะนอกจากนั้นที่สำคัญก็มีอะไรอีกดอกบัวเราจะเจอบ่อยมากดอกบัวนะคะปทุมมาหรือปทุมปทุมธานีปทุมธานีเพราะมีบัวนะคะชื่อของเขานะคะสัตบันประทุมนิโรบลกระหนกบงกฎเนี่ยเราจะเจออุบลราชธานีเนี่ย เมืองอุบลราชธานีคือมีบัวเยอะสาโรธอุทุมพรปทุมมาบุญริกบุญทริกก็เป็นชื่ออำเภอหนึ่งในจังหวัดทางภาคอีสานเหมือนกันน่าจะอุบลมั้งนะคะก็แปลว่าดอกบัวจงกลนะสัตบงกฎบุษกรปัทมานะคะและก็แผ่นดินเราจะเจอบ่อยมากดาวพสุธาภพภูมิเมธินีล่าธรณีนะหรือธรณีก็ได้นะ ธราดลปัตตภีปัทวีนะปัตตปัตตภีเหมือนกันนะคะ พระสุธาดลพิภพภูวดลโลกธาตุอันนี้ก็แปลว่าแผ่นดินหมดเลยนะลูกนะ อ่ะมาดูต่อนะคะยังไม่จบนะคะ ป่านะคะ เดี๋ยวครูจะทดสอบนะลูกนะ พยายามจำนะคะ อรัญญิก พนา พนัส เถื่อน ชัด พนาวัน พนาลี พนาดร ไพศาล ไพเอ่อ พงไพ พงพี ไพวัน พงพนา อันนี้ก็แปลว่าป่าทั้งหมดเลยนะคะ และต่อไปนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภูเขานะคะ ภู นะคะ สไล พนม สิงขร บรรพต คีรี คีรี เอ่อ สิคริน ภูผา สิงขอ เอ่อ เอ่อ สิงขร ใช่ไหม มีสองอันเลยนะคะ ภูก็ได้ค่ะ แปลว่าภูเขาเหมือนกัน ภูนู่น ภูนี่ ภูนั่น เคยได้ยินไหมนะคะ อ่ะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ในเนื้อหาที่เป็นคำไวยพจน์ต่างๆ นักเรียนก็ไปสามารถไปนั่งดูได้นะคะ แล้วก็มีใน Google เยอะแยะมากมาย ถ้านักเรียนอยากทราบอะไรเพิ่ม อ่า คำไวยพจน์ที่หมายถึงพระราม คำไวยพจน์ที่หมายถึงพระอินทร์ พระอิศวร คำไวยพจน์ที่หมายถึงอย่างอื่นอีกก็มีอีกเยอะแยะเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูพรนิมนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ จำเอาไว้นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะทดสอบ นะคะ ทดสอบคำไวยพจน์นะคะ นักเรียนก็สู้ๆนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ